สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคก็สิพาพี่พาน้องไปพบกับตาฝันแม่นครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณตาก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะครับ ส่วนงวดนี้ ตาฝันแม่นเพิ่นสิได้ตัวใดกับพี่น้องก็ตาม แอดมาครับสิพาไปฟังเบิ่งนำกันครับ ที่จริง แอดก็มาติดตามตาหลายเที่ยแล้วครับ แต่ว่าพ่อครับได้ข่าวว่าตาไปที่ บ้านดุงครับ ไปหาฤาษีว่าซั่นครับ ไปที่อาสมฤาษีบ่ฮู้ว่าคุณตาเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาพี่น้องก็ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
สี่คืน
อุ้ยไปสี่ขึ้นแต่เลขออกบ่ปู
เว้ยก็ไปตะเลกว่ากูบ่ไปตะอยู่ใจกูจะขาดถ้ากูเป็นนี่หยังกูจะไปจนได้ว่าให้ได้เนาะ
จ้า ปูได้อีหยังมาฝากบาทนี่
นี่เด้
โอ้ไปคำชะโนดไปอาสมฤาษีบ่ปู
แล้วสมฤาษี
ไปพ่ออันร่างทรงบ่ติปู
ร่างทรงเขามาหากูเลย
ค่ะ
มาหาอยู่เพีย ออกจากคำชะโนด มาตะพุ่น อาจารย์อันบุญมาเพิ่นก็ถามหาก็มาจากพุ่นก็มาอยู่คำชะโนดมาอยู่คำชะโนดไปก็ไปอยู่บ้านบางนายเด้
ค่ะ
นี่แล้วบ้านพวกร่างทรงก็เลยมาหา อยู่บ้านบางนาย
มาหา
นี่เบิ่งเอาเลย
ปูบ่รู้ว่าเป็นร่างทรง
ไว้ไปไปหูจักเนาะ
เพิ่นหลดมาเว้าเพิ่นหลดมาบอกคือบ่เฮ็ดจังซี่ติ
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ เว้าดูรู้ว่าซั่น
โอ้
เดี๋ยวโอ้เว้า
เขียนมือเป่าใส่กระดาษ
เขียนใส่ศาสตร์นั่งเนี่ยเขาเอาศาสตร์มาปูเนี่ย
ค่ะ
นั่งอยู่จังซี่บักนายนั่งอยู่พุ่น กูก็นั่งอยู่พี่มันยกไก่บักนายกับพระเจ้ามันใกล้กันอยู่ กูก็ คิดว่าจะเป็นจังซี่ละ แล้วก็เลยให้บักนายเขียน นี่
เพิ่นเขียนเพิ่นลากให้เบิ่งแบบนี้
เด้ก็จังซี่แหละ
เออ
ก็เฮ็ดจังซี่เนาะเฮ็ดจังซี่แล้วก็มา เกี่ยวขึ้นหัวน้อยจังซี่ก็มายักจังซี่ยักขึ้นมานี่บาดก็ หัวนั่นก็เกี่ยวลงมานี่ก็นี่ก็น้อยๆฉีดไปจังซั่น
นี่หยังล่ะบาดนี้คือเปลี่ยนมางอกมาแง่
เออก็เป็นเขี้ยแถบาทนี่ปู
เอาเจ้าว่าให้
71 76 76ปู เลขเจ็ดไทย
ใช้อันตัวใด
นี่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  แม่นบ่ พี่น้องลองเบิ่งซอยกัน
ก็เบิ่งเอาก็ยังว่าจะให้กูเว้า
แต่ว่าฝันนี่ฝันไปปู
บ่บ้านฝันแต่เสียบ่ได้นอน
อืม
บ่ได้ฝันนี่ยังเฮาไปนอนก็อึดนอนเนาะคนมาเล่นน้ำกระเด็กเนาะ
บ่ได้ฝันเพิ่นเขียนให้จักเที่ยนี่ปู
เขียนสองเที่ย
เขียนสองเที่ย
จักอันใดสิเป็นบนเป็นล่างบ่รู้จัก
จักอันใดสามตัวสองตัวติ
อันนี้เนี่ยแต่ว่า กูตีเนี่ย มันเป็น 092นี่กุฏิ
โอ้
อันนี้เลขศูนย์ดินี่
จ้า
อันนี้เลขเก้าไทยดินี่
ค่ะ
อันนี้เลขสองธรรมดาเขาดินี่
จ้า
ผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันก็เป็นคือกันนะ นี่
ฤาษีจักตนเขียนให้เนี่ย ตนเดียว
บ่ล่างส่งล่างส่ง
นี่เด้อันฤาษีเขียน
โอ้ล่างส่งล่างส่ง
ก็เขียน
เขียนผู้นึง
ร่างทรงก็เขียนอันนี้ละ
เขียนผู้เดียว
ก็เขียนผู้เดียวละเขียนน่ะนะ
แต่ว่าร่างทรงมีสามคน
สามคนชุมนำสองคนผู้หญิง
เขียนเลขให้ผู้เดียว
นั่นละ
สามตัวกับสองตัวเนาะปูอันนี้สิแม่นสองตัวเนาะจ้ะ
ใช่
นี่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 
สองตัวนี่แหละชุมนี่สองตัว
ปูตีเป็นนี่ยังก่อนนี่
เอาแข็งวัดตีโอ้แข็งยังไว้ยังสอกกูขัดนั่น
<laughs> โอ้ปูอยู่ในเหตุการณ์เด้
เอาอยู่ในเหตุการณ์ อย่าเบ้าดูเบ้ารู้ฟังจังสี่ก็พอแล้วให้ตีเอาให้เบิ่งเอาเพิ่นเฮ็ดคักเติบอยู่นี่นี่มันธรรมดาดิ
เออ โอ้ จ้ะ
เลี้ยงดีๆเรื่องเลี้ยงหัวมันถือกล้อง
เนี่ย น้อยก็จะได้เที่ยวคอร์ดก็จะได้แล่นไปพุ่นอีก
นี่นี่ทางนี้เนาะ อันนี้จังสี่ป่ะ
เอาไว้เรื่องกันก็ได้กล้อง
เอานี่นี่
จากปูนนะครับ
ได้มาจาก
จากสกลนคร อำเภอเจริญศิลป์คำสนวดพุ่นละเขตติดต่อ
อาสมฤาษีบ่ปู
เดี๋ยว อัน สิบอกว่าฟังคักๆแต่ว่า ตอนนี้มัน ได้มาจากนี่ดิ
ได้มาจากไสปู
นี่
คำชะโนดบ่
จาก อันสารจากอันนี้ บ้านนั้นคำสิดา
อ๋อ
คำสิดาอาจารย์นิพนธ์
อืม
นี่
วัดศรีดาราม
นี่แหละ
โอ้อันนี้ อันแผ่นนี่
เป็น
อันส่วนแผ่นซุ้มนั่นนั่นแม่นร่างทรงมาจากบ้าน นาสีนวลบอกของบ้านยังก็
แม่น
โอ้จ้าจ้า
เอาออกจากหมู่แต่ละใบนะ
เอา พี่น้อง FC ก็
ว่างใต้ดินข้างนอกก็ได้
แปรซอยกันเรา มายายอยู่นี่เด้
ว่างเป็นเลย
ยายอยู่นี่ก็เบิ้งอยู่นี่รถ
ก็บ่มีแล้ว นี่ก็ขวาเนาะ
จะเอาไปยายไว้เพื่อนซีเมนต์พุ่นละ
เอาไปยายนี่ถ้าอย่างมองเลย
โอ้ย
ให้ปูเล่ายายให้ ปูเล่าเห็นเหตุการณ์เห็นมือ ร่างทรงตอนเพิ่นเขียนให้เดี๋ยวเราสิแปลให้ฟังดอก
นี่ แม่น
เอานำไปเบื้องบานพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้ใกล้ๆ ตีซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตีซอยกัน
อันนี้คืออีลัดวานอะไรนี่
คือเจ็ดหกปปู7696ไปยังสันไหม
เบิ่งอันนี้
เลขเก้าว่าแมนดอก เออเก้ากับแมนเจ็ดกับแมนปู เก้าไทยเจ็ดไทย คือบ่
อันนี้มันเป็น แต่ละกูเบิ่งกูว่ามันเป็นหาเก่าดีมันเป็นจังได
บ่
คือ57บ่
โอ้เลขหาอันหาอาราบิก
เอาว่างลงใส่พื้นนะให้กล้องเพิ่นเห็นนำเออนั่นละซี่เอาบ่นี่
กูก็ตีบ่เป็นคือกันนี่ ก็เท่าเฮ็ดให้จังซี่เด้
เป็นปริศนามาเนาะปู่เนาะ
อืมอืม
อย่ามีแต่เว้าหลายติ
อืม ก็เจ้าให้มันเสียตัวผิด ตัวผมน่าแต่ว่าอะไรเนี่ยมันได้เฮ็ดเอาอยู่เฮียนี่ติ๊กตัวรถไปตายอยู่หั่นมันมาบอกอยู่นี่รถไปได้อาดลาดเลย
อืม
โอ้ก็เงินคือกัน
มากล่าวเพิ่น ได้ไปได้ โอ้ปาฏิหาริย์
มันได้ขึ้นมาไอ้บุญไปหับเขาโทรมาหาไอ้บุญไปหับมา หับอีนั่นแหละอีมันมาส่งอยู่ มันก็เฮ็ดมา
โอ้คือแปลบ่ออกแต่นอบาทนี่พี่น้อง แปลในเด้อค่ะเด้อแปลซอยกัน
เบิ่งซอยกันอันนี้
เบิ่งซอยกัน ตาดีได้
เจ้าผู้เอามาเดี๋ยวมาให้เบิ่งว่าเพิ่นว่าเลขฝันอะไรหยังมันบ่ทันได้ฝัน มันอึดนอน
คุณตาว่าท่านได้ฝันเนาะคุณตาเนาะ
อืม
จะเรียกปริศนานี่ละ
บัดนี้คุณตาเลยได้เลขปริศนามาจาก ไสเกาะจ้าปู
จากพุ่นละ
บ้าน
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงว่าสั่นเป็นมาจากล่างส่ง
เบิ่ง สิเลี้ยงให้ดีๆพี่น้องสิ ว่าให้ดีนี่ เอาเป็นเลขตัวเดียวกันแล้วเด้อพี่น้องครับ
มันเป็นเลขสองตัวไม่เลขสามตัวก็มีนะ
เอาตีซ้อยกัน
เอาสิล่องเขียนสิล่องแปลบาทนี่ เป็นปริศนาร่างทรงเนาะปูเนาะ
เออปริศนาล่างทรง
ให้ว่าจังสีเนาะมาจาก
มาจากอำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วง
อันนี้
อันนี้มาจาก เวลาเนี่ยอาจารย์นิพนธ์บรรทัมสุดา
จากนิพนธ์อันนี้จากอำเภอบ้านม่วง
เออ อาจารย์นิพนธ์ ต้องคืออยู่มาจากกัน
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน พอสิซื้อแว่นตาก็เลื่อมกายล้านอีก พี่น้องเอ้ย
โอ้ยกูไปกูเห็นตั้งบ่เห็นหงตั้งกูเมียหลายกูว่ามันสิไปตีกลับคืนกูเมียแห้ง ซอยคอกวอกบ่นี่แม่ โอ้เฮ็ดระบาดนี่บ่
เห็นบ่ล่ะครับ
มันผิดเพิ่นจังว่าเว้าดูๆเว้าดูๆเนาะเพิ่นบ่จักเว้าเนาะ
พี่น้องอันเพิ่นแปลซอยบ่ 37ว่าสั่น
37
37 37 3 37 36ผู้เบิ่งว่า
ปริศนา
37 36
ปริศนาร่างทรง
คันบ่35 36
ตัวใดก็ปูแปลสามตัวให้ฟังแหน่ปู
สามตัวฟังกัน092
092
ตามกูแนมเบิ่งมือเพิ่นว่า
จ้ะ
ง่ายมันก็ตีคือกันนี่ล่ะ
092
แต่ว่าซุ่มหนึ่งตี ที่ลองจังเห็นนี่ตี35 36
92
ช่วงรถมาเลย
9 932บ่ เฮาสามารถเบิ่งได้หลายทางปู เบิ่งทางนี้ก็ได้
แม่นจังว่ากูก็เบิ่งยากคือกันก็เลยมันเป็นเลขหางหมา
จ้าเป็นเลขเคี้ยเนาะ
<laughs>
เป็นเลขเคี้ยเคี้ย
เราเบิ่งยากก็โอ้ยจักจังใดเราเบิ่งว่าซั่น
บัดนี้ก็อีกตัวหนึงนี่ 9
ซอยคนรถ
937
เลขสามตัวมันก็จะนะเลขสองตัวมันก็เป็นสองตัวอยู่นี่แหละ
937บ่ปูอันสามตัวนี่อีกอย่างหนึ่ง มันคือเลขเจ็ดนี่ดีอย่างหนึ่งเบิ่งจังหนึ่งก็คือเลขเจ็ดเลขเจ็ดหัวแตกไหม คือเลขเจ็ดหัวแตกอยู่
จักเถอะ37ติ
จ้า937ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
มันก็บอกว่าได้เลย
มันก็เปลี่ยนไปได้
มันจะเป็นไปได้
บาดนี้สองตัวปูตีหยังก็จ้า
ตี56กับ57
56กับ57 5 6
ยงตีวางเลยจ้ะ
57พี่น้องกับแปรซอยกันเด้อค่ะเด้อ กับ37นี่ล่ะปูคือ37 36นี่
ตี
นี่เด้มันเพิ่นขีดไว้อยู่ดินี่ นี่ ตัวนี้
ใช่
นี่เด้เพิ่นขีดอันนี้อยู่นี่นี่ นี่
โอ้เฮ้ยเอ้ย
คือบ่
อันเจียนหัวแตกตี
แม่นเจ็ดหัวแตกเพิ่นก็มาขีดไว้อยู่นี่37นั่นล่ะปู
มันบ่แม่น
หืม
แต่ว่าเจ็ดนี่แม่นอยู่มันบ่แม่นสาม
บ่แม่นสามบ่ แม่น
มันก็เป็น0 9 7คือเก่าตัว
ศูนย์บ่ นี่บ่ปู อันนี้ได้บ่นี่
ใช่
อันนี้ก็อันเดียวกันนี่นี่
อันนี้มันจะเป็น36
โอ้คนละอัน
กูเบิ่งอันนี้เป็นหาเป็นหาอย่างนี้
59คือเก่าไทยนี่
เออ แม่น คืออยู่คือมึงว่าอันนั้นนี่
ค่ะ59
<laughs>
59
เออพระก็คาดไปสั่นที่
อันนั้น36เนาะปู36
พวกไปนั่นพวก ท่วมก็พวก ร้อยเอ็ดสารคามมา
เอาพี่น้องนี่แปลออกมาแล้วจ้านี่แปลออกมาแล้วเด้อค่ะ
เอาแล้วมานี่แปลให้พี่น้อง FC ในเด้อเอาใส่กล้องให้เพิ่นได้เห็นนำ
นั่นเด้ว่างไว้นั่นละ
มัน บ่ตรง
มาตรง
เอาแปลออกมาแล้วนะครับ
นี่เอากระดาษแผ่นนี้มาดู
ห้าแปรบ่คือกัน
นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่ใบหนึ่ง ให้เพิ่นแปะซอยกันนั่น36กับ59 59 57ก็ได้นี่ บาทนี่นี่ที่บาทนี่อันนี้สามตัวนี่ นี่ เพิ่นเขียนให้จังซี่ถ้าเบิ้งไล่นี่ที่บาทนี่ปูนี่ปูเบิ้งไล่นี่ลองมึงดูนี่นั่น นี่ คันเบิ้งไล่นี่มันเป็น9
มันเพิ่นบ่เขียนได้นั้น
ปูเพิ่นบ่เขียนทางนี้
เออ
ปูเพิ่นเขียนเพิ่นลาก
แล้วแต่สิตีเอาเพิ่นเขียนให้แล้วแล้วแต่เฮาสิตีเอาดิ
เออ แต่แล้วเฮาไปหันเตียวดิ
แมนแมนแมนแล้วแต่เฮาสิหันติ
ถ้าเพิ่นเขียนไว้
นี่ นี่ถ้าเบิ้งไล่นี่
จะเบิ่งแต่ละ
เนี่ยเบิ้งไล่นี่มันเป็นตัวใดบานนี่
เบิ่งมาสิบ่
จ้าเบิ้งลง
โอ้
ตั้งใต้
โอ้มันถืออยู่ มันก็เป็นศูนย์
เดี๋ยวสิทิ้งไม้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันกล้องหลายตัว
หยังเลย โอ้ อย่างนั้นเลขมันเป็นเลข หลังมาเลข
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆนะครับ
คันปริศนานี่มันปวดหัวโลดตัว
คอยอดสาเด้อพี่น้องเด้อ
คือเฮาบ่
จ้า พี่น้องแปลได้คือแอดมินบ่ทั้
คือตามันอยู่ แต่นี่ก็ได้จังซี่นี่อุกรถ
งตาฝันแม่นแปลซอยกัน ทั้งเฮฮาทั้งรัดมานี่ซอยกันแล้วได้มาตัวนี้ละ หรือว่าพี่น้อง FC เห็นต่างเนาะ คันพี่น้อง FC เห็นต่างกะ ตามสายตาเฮาเด้อค่ะเด้อ เฮาเอาตามสายตาเจ้าของพร้อม
ตามที่เขาเคยเห็นแค่นั้นมาแบบว่าแต่เป็นคือเลขหยัง
ค่ะ มันเป็นโตเคี้ยเคี้ย
มันเป็นหลายอย่างเลย มันเป็นเลขไทยเฮาผม
จ้า
ทั้งโตก็เป็นเลข เฮาใส่อยู่คู่มือนี่
ส่วนความฝันคุณตาบ่ท่านฝันเนาะจ้าเนาะ
บ่ว่าท่านฝันหยังมันอึดนอน
บ่ท่านฝัน
ถือกบ่ของมื้อ วันมื้อวานก่อน
บ่อึดแต่ผู้มาหา
อีบุญอีเที่ยงถือกบ่
คือ
หือ
อีเที่ยงถือกบ่
มีผู้ถือบ่
จัก แล้วออกกูไปเลยเด้
โอ้
เลขออกแล้วบ่ได้อยู่
บ่เจ้าเพราะว่าท่านถามผู้ใดดิ
สามตัว
ได้ยินว่า มันถืออยู่มัน ซื้อบ่กลับ
จ้ะ
ซื้อแต่70
ซื้อแต่70
แม่นเห็นบ่กลับก็คือบ่ถือกันล่ะ
แปลออกมาแล้วสามตัว
มันซื้อบ่กลับ
ใส่กระดาษ
092กับ937สองตัว56 57 59 36 35แม่นบ่พี่น้อง
มันกระดาษทิชชู่มี
มันคืออยู่ล่ะ
คือบ่ปู
คือ
<laughs> นี่ก็ตามสายตาของแอดมินเด้อค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เห็นต่างกับแปลเอาตีเอาค่ะ คุณตาเล่าได้มาฝากจากร่างทรงปริศนาร่างทรง จากอำเภอบ้านม่วงสันเป็นอาสมฤาษีแม่นบ่ตา
เออ
ฤาษีเอาแปลได้แล้วก็ให้โชคดีกันสุขูสุขคนเนาะถ้าแปลได้แล้วก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆค่ะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอให้ถูกหวยกันสู้ผู้สุขคนจ้า
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ